ตอนนี้ก็มาถึงนะครับ มาถึงน้ำตกคือตัวนอนก็ตายฮะนอนเพิ่งตื่นครับ ดูฮะอันนี้ก็ตะกี้โกนมาในรถฮะ
นิดนึงเพลียเพลีย
เพลียเพลียชีวิต slow life นี่ครับต่อ เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปดูกันครับว่า ข้างบนจะเป็นยังไงสวยเหมือนในรูปไหม ตอนนี้เข้ามาแล้วฮะในทางเดินไปน้ำตกกวางสีเสียตังคนละสามพัน กำลังจะเดินไปน้ำตกกวางสีไม่รู้ว่ามีกี่ชั้นยังไง เดินไปเรื่อยๆ
ตอนนี้นะครับเราได้อยู่น้ำตกกวางสีนะครับผม เราจะพามาดูน้ำตกสวยๆกันนะฮะน้ำสีฟ้าเป็นสีครามเลยนะฮะ จุดนี้นี่เป็น จุดที่เด็ดเลยก็ว่าได้ถ้ามาหลวงพระบางนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องแพนไปดูครับผม แม่ไม่มีเลนซูม
ตอนนี้เราก็มาถึงชั้นสุดท้ายแล้วฮะ ของน้ำตกเดินขึ้นมาเมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดมีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วฮะแต่อันนี้เป็นชั้นชั้นบนสุดชั้นสูงสุดเลย สูงมากฮะ มันก็จะแยกย่อยนะ เนี่ยฮะ คนก็จะขึ้นไปยืนบนสะพานแล้วก็ถ่ายรูปกัน น้ำใสจริง เรียงเป็นชั้นเป็นชั้น ตอนแรกนึกว่ามีแค่นิดเดียวพอเดินขึ้นมานี่เยอะมากจริงครับ โอ้สวยงามจริงๆสมกับคำร่ำลือในรูป